สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ reaction ของตัวอย่างแรกเลยนะฮะ ของหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Vol.2 นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น sneak peek ที่เหมือนว่าจะเอามาปล่อยใน New York Comic Con นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด คือผมก็เห็นมันว่อนไปว่อนมาในเฟซมาสักพักแล้วนะ แต่ก็ยังไม่มีเวลามาทำ reaction สักทีนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้หวังอะไรมากเนาะเพราะอันนี้มันเป็น sneak peek ตัวแรกก็คงไม่มีอะไรเยอะหรอก แต่ก็ไปดูกันก่อนเนาะ Oh, for fun.
I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize
ชอบเพลงนี้มาก เลย
what you do to me when you hold me in your arms so tight.
เนบิว ล่าปะ
You let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling.
There are two types of beings in the universe.
I'm high on believing
Those who dance
that you're
and those who do not.
with me.
I get it, yes. I am a dancer, Gamora is not.
You just need to find a woman who is pathetic, like you.
Thanks, buddy.
Do you need a hug?
No, no, I do not.
Oh, I thought I said no. You're welcome.
I'm hooked on a feeling. I'm high on believing.
<laughs> โอเค จบแล้วนะครับ ก็เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะ คือแน่นอนว่าอันนี้มันเป็น sneak peek ตัวแรกเนาะ มันก็ไม่มีอะไรเยอะหรอก แต่ผมรู้สึกว่าอารมณ์ของหนังภาคแรกเนี่ยมันอยู่ครบมากๆเลยนะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ Guardians of the Galaxy พอสมควรเลยนะครับ ก็เลยรู้สึก happy ที่เห็นว่าภาค2เนี่ยมันก็ยังคงความเป็น Guardian อยู่เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยผมเองก็หวังไว้เหมือนกันนะว่ามันจะไม่เล่นอะไรที่แบบคล้ายกับภาคแรกจนเกินไปอ่ะ เพราะไม่งั้นตัวหนังภาค2เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่าแตกต่างจนทำให้เรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องทำภาค2อะไรเงี้ยนึกออกไหมเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไอ้ตัว chemistry ระหว่างตัวละครต่างๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะอย่างไอ้ฉากที่แค่ Star-Lord คุยกับ Drax เนี่ยผมว่ามันก็ฮาดีนะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรก็เหอะแต่แบบการ execution ของฉากเนี่ยมันทำออกมาแล้วมันให้อารมณ์แบบ นะมันถูกต้องมากๆอ่ะอันนี้ก็คงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวฉากที่โชว์เนี่ยมันก็แทบไม่มีอะไรเลยก็เราก็ได้เห็นกาโมราไปหน่อยนึงเนาะรวมถึงเนบิวล่าด้วย แล้วก็ตอนสุดท้ายก็มีกรูทกับร็อกเก็ตใช่ไหม แล้วก็มีตัวละครอีกตัวอะไรนะที่อ๋อยอนดูนั่นแหละ ก็เท่าที่ดูมันก็ยังไม่มีอะไรหรอกก็เอาแค่นี้แหละเนาะก็จบง่ายๆดื้อๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย